บ้านสวยโครงการดีใกล้ทะเลเพียง หนึ่งร้อย เมตร ผมอิสมาเอลจาก Prime Realty หัวหินครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมบ้าน ขนาด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ เป็นบ้าน สาม ชั้น หลังมุมหลังนี้เลยครับท่านผู้ชม ตั้งอยู่ในโครงการโบ๊ทเฮาส์ในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ บ้านหลังนี้นะครับเข้าใจกลางเมืองหัวหินเพียงแค่ สิบ นาที และเข้าใจกลางเมืองชะอำเพียงแค่ สิบห้า นาทีครับ บ้านมาพร้อมด้วยพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรครับ มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยครับ ส่วนทางด้านหลังบ้านนะครับจะมีบริเวณสนามหญ้า และสามารถเดินลงสระว่ายน้ำส่วนกลางได้ สระว่ายน้ำส่วนกลางใหญ่มากครับท่านผู้ชม สามารถว่ายไปจนถึงหน้าทะเลได้เลย โครงการโบ๊ทเฮาส์นะครับ ถือว่าเป็นโครงการที่ใหญ่มากครับ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ หลากหลายจุดมีฟิตเนส คลับเฮาส์และสนามเทนนิสครับ ทำเลแถวนี้รายล้อมไปด้วยร้านอาหารอย่างมากมายครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบบ้านสวยบรรยากาศสไตล์รีสอร์ทผมแนะนำบ้านหลังนี้เลยครับ บ้านหลังนี้นะครับมาพร้อมด้วยดีลราคาพิเศษมากเลยครับ จากราคา สิบเก้า ล้านลดเหลือเพียง สิบสามจุดห้า ล้านบาทเท่านั้น โต๊ะที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ โต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ แค่โต๊ะนี้ก็ราคาอยู่ที่ แปดแสน บาทแล้วครับท่านผู้ชม เจ้าของขายด่วนครับในราคาพิเศษสุดๆเลย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นไปชมทางด้านบนนะครับ ด้านบนวิวชั้นสามจะมองเห็นวิวทะเลด้วยครับ และนี่เป็นบริเวณทางชั้นสองนะครับ ทางด้านซ้ายมือของผมจะเป็นห้องนอนแรกนะครับ จะมีระเบียงที่กว้างมากครับ ก็จะเห็นต้นไม้ใบหญ้าบรรยากาศสไตล์รีสอร์ทครับ ซึ่งรับลมเย็นสบายครับ โครงการค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของบรรยากาศอย่างมากครับท่านผู้ชม และห้องนอนที่สองครับ อยู่ทางด้านนี้ แต่จริงๆตรงนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้นะครับท่านผู้ชม เปรียบเสมือนห้องโถงของบ้าน และก็บริเวณชั้นสามนะครับ จะเป็นห้องนอน master ห้องนอน master นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรครับ ทางด้านหลังนะครับ จะมีบริเวณพื้นที่อ่างจากุซซี่ครับท่านผู้ชม ที่จะมองเห็นวิวธรรมชาติ และรายล้อมไปด้วยต้นไม้ธรรมชาติมากมายเลยครับ และก็โซนทางด้านนี้ครับ ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัว และก็จะมีระเบียงที่เดินออกไปทางด้านนอก และก็มองเห็นวิวทะเลครับ ทางด้านหน้าตรงนั้นนะครับ จะเป็นร้านอาหารชื่อว่ามิสที ซึ่งท่านผู้ชมนะครับ สามารถเดินลงทะเลทางด้านหน้า และก็เข้าร้านอาหารได้เลยครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะครับ สามารถโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ